คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำสว่านกระแทกไร้สาย 18 โวลต์ของ Bosch ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น GSB 18V-65 นะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับว่าในกล่องจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับผมก็จะมีแบตเตอรี่ 18 โวลต์ 2 แอมป์ฮาวมาให้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นไฟบอกสถานะนะครับ มีมาให้ 2 ก้อนนะครับผมแล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ 18 โวลต์ 2 แอมป์นะครับมา 1 อันแบบนี้นะครับผมคลิปเหน็บเข็มขัดนะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานครับผมมาดูพระเอกของเรานะครับตัวสว่านขนาดกระทัดรัดพอดีมือเลยนะครับ สามารถปรับใช้งานได้ 3 โหมดนะครับ เจาะขันสกรูแล้วก็เจาะกระแทกนะครับ ปรับค่าแรงบิดได้ถึง 20 ระดับเลยนะครับ ปรับความเร็วรอบได้ 2 ระดับนะครับ 550 รอบแล้วก็ 2,100 รอบต่อนาที มีไฟ LED ส่องสว่าง 2 จุดเลยนะครับผมตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะครับยังมีระบบ Kickback Control นะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ใช้งานนะครับ ตอนนี้ไฟสถานะ Kickback นะครับขึ้นนะครับกระพริบแบบนี้นะครับ ปล่อยสวิตช์แล้วเราก็กดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ หรือหากเราไม่ต้องการใช้นะครับ เราก็สามารถกดปิดได้นะครับผมทีนี้เราก็สามารถใช้งานแบบว่าไม่ตัดได้เลยนะครับแต่ใช้อีกก็กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ถือว่า Bosch นะครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้ใช้งานมากๆเลยนะครับ หัวจับดอกนะครับ สามารถจับดอกสูงสุดได้ขนาด 13 มิลเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ ด้วยดอกเจาะไม้ 10 มิลนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม อันนี้ผมทดลองระบบ Kickback นะครับก็ทำงานได้อย่างว่องไวเลยนะครับสะบัดนิดเดียวเองนะครับสำหรับการเจาะไม้นะครับก็สบายๆเลย เดี๋ยวผมจะมาทดลองใบพายใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ดูนะครับด้วยแรงบิดสูงสุดถึง 65 นิวตันเมตรนะครับก็ทำให้การเจาะแบบนี้สบายๆเลยครับลองทดลองเจาะเหล็กดูบ้างนะครับ เหล็กบางนะครับ ตัวนี้ก็เจาะได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองโหมดขันสกรูกันบ้างนะครับ โดยผมจะใช้เป็นสกรูเกลียวปล่อย 3 นิ้วนะครับ ขันกับไม้แบบนี้ดูนะครับเพื่อนๆ ก็ขันเข้าได้แบบสบายๆนะครับ สำหรับงานขันสกรูนะครับก็ผ่านครับ เดี๋ยวเรามาทดลองเจาะปูนด้วยโหมดเจาะกระแทกกันนะครับเพื่อนๆ ก็สามารถเจาะใช้งานได้นะครับ ด้วยอัตราการกระแทกสูงสุดถึง 27,000 ครั้งต่อนาที ถือว่าค่อนข้างอเนกประสงค์เลยนะครับสำหรับสว่านไร้สาย 18 โวลต์ของ Bosch ตัวนี้นะครับผมถือเป็นสว่านอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ควรมีติดบ้านไว้เลยนะครับ หรือจะเป็นตัวเริ่มต้นของเพื่อนๆที่ชอบงานช่างและงาน DIY เหมือนผมนะครับ หากสนใจก็สามารถดูที่ตะกร้าด้านข้าง หรือว่าพิกัดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ